อุ้ย
โอ้โห
พูนเป็น เร็วเร็วเร็วพูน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 อุ้
โอ้ ย
ยหมานติดเสาแล้วจ้า
โอ้ดอก
แม่กิน
โอ้นั่นน่ะดอกมันเนาะ
จ้า
โอ้ย เป็นโมเลยโอ้ยขนลุกเลย
นี่ สาวนางกำลังเว้าแล้วอยู่นี่
โอ้ ถ้ารู้น่ะ
จ้าจ้าถ่ายถ่าย
ก็ดูดูอยู่
เฮ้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 
อืมงามเลยเนาะ
สิเปิดให้อ่ะอ่ะ
โอ้ทางหลังก็มีเกือบตัวนี่
อุ้ยเกือบผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้อุ้ยได้เป็นหมูเลยอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
จะเต็มทางเลย
การลงทุน <laughs> การหาเห็ดคือการลงทุน
<laughs> ยังนะ
กินอีหยัง คือแข็งเกิน
มันบ่งบ่ อืมนะ
<laughs> แม่หมานจ้า ดอกแรกแหกหมานของสาวนางวันนี้เห็ดกอแดง
มานะ ทักทายไปยังตอนเช้าๆ
สวัสดีค่ะ นักล่าถิ่นอีสานกับผ้าขาวปลาคือเก้าค่ะ มื้อนี้เฮาอยู่ไม้บ้านน้องเมฆค่ะ สาวนางมา โอ้ประมาณแจ้งแล้วเด้ค่ะนี่ตอนนี้เพิ่นหักคืมค่ะ
แจ้งเช้า
แจ้งเช้าค่ะหมู่แรกแหกหมานของเฮาค่ะเห็ดแดงคาม
วัน วันที่เท่าใดนะ
เฮ้อ
วันที่ห้าเนาะ
ค่ะ แม่นบ่
ว่าวันที่สี่วันที่ห้าแล้วเหมือน
วันที่ห้าบ่จ้ะวันที่ห้าจ้ะ <laughs> สาวนางบ่หูมือหูเว้นดอก
ดอกแรกของเราก็เก็บเห็ดกอครับแต่ว่า
แต่ว่าบ่เป็นหมู่
ตัวนี้เป็น เป็นหมู่แรกครับ
เห็ดกอของเฮานั่นดอกแรก แต่นี่หมู่แรกจ้าได้กินแกงเห็ดผึ้งครามแล้ว แซ่บแห้งเด้อนี่ อย่างกรุบกรุบ
เก็บเลยนะ
โค้งกันนะ ว่าน้ำพอ
กำลังบอกเนาะว่า
จ้ะ
เพิ่นเคยออกเนาะอยู่นี่เนาะ
สาวนางกำลังจมอยู่หมู่เพิ่นคือได้เก็บสาวนางว่า แถวนี้ตัวเพิ่นเคยออกสาวนางว่า เก็บน้ำเพิ่นอีหลี เอาเลยเด้อ เสียดายบ่เห็น เห็นใบใหม่ อ๋อโกน โกนดีมาก ตัวนี้แห้งโกนแห้ง
เพิ่งคาโกนบ่
เฮ้ย สวยแห่งผุนผึ่ง นี่
อืมเกือบเห็นเนาะหน่อยฮะ
คือบ่เห็น จะนั่งเอาเลยเด้อ
อืมแม่งกินเนาะตัวนั้นเนาะเห็นกองเอาเหยาะเลย
อืม ตัวนี้เก็บเอาขาห่างคนไปแล้วแม่งกิน
เทื่อไปแต่ข้าวนะ
เลือดไปคัน
นี่ดิ อืมงาม
ใส่ดอก
ไปให้ป่า
เออว่าเห็นในป่า โอ้ เห็นบ่เห็น โกนโกน
สนะเราออมอมมึง
เราอ้อมๆกันจ้า
มันเป็นไรหล่ออยู่ครับ
เอาขึ้นเจอกันบ่
สละนั่ง มาผีเด้อ พอสามสี่ดอกแล้ว ที่แรกเห็นสองดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน
เอาไปเอาไหนไป โอ้ยถ่ายรูปยัง
งามไหม
สวยแห้งถ่ายรูปไหม
อืม อืม เอาเลย
เอาเลยนะ
อืม
พร้อมเถอะได้นี่ เฮ้ยเดี๋ยวราคาเพิ่นจ้าธรรมศาสตร์เฮ็ดเพิ่น
อืม
ชื่อเพิ่น เฮ็ดเพิ่งขาอุ้ยนั่นนั่น
เดี๋ยวนะ
หวานแห้งเนี่ย ตกใจเสีย อุ้ยขา
ตัวมันโตแข็งอู้
อุ ย
้
อุ้ย
อืม
โอ้ย
อืม เล่งเบิ้งเล่งเบิ้ง อืม
เอ้ยพี่พี่
ลามลมมันลมโอ้
เก็บเล็กผสมน้อย เด้อนะ แห้งตื่นแมงบ่งกืออยู่
ตื่นตื่นกันไปครับ
จึงตื่นกันไปแกงแซ่บๆ
ขึ้นเรียนขาเลย
บ่แม่น ข้างล่างขาวอยู่ ใส่เฮ็ดเป็นกะกี้
เอาอยู่บ่
เอาแกงแซ่บกระดอง
ใช่ละ
แล้วก็บ่เฒ่าเนี่ย
โอ้ดำใส่กันพะโลหมูแล้วล่ะเท่าอยู่บ่
เฒ่าแล้ว
ดำบ่โล
โอ้แล้วบ่
ดอกเดียวจะโปะเลย
ดอกแข็งดีขนาดค่ะ
อืมเดี๋ยวนางดอกหนึ่งใส่ใหม่น้อยๆเลย
นี่บอก
อืม
โอ้
ลูกแค่ ไปลูก
พอได้ตัวมูอยู่ได้ล่ะ พอได้ตัวมูในหมออยู่ มีเห็ดละโงกอยู่เด้อพอได้ว่า เจ้ากะเด่นเนาะ อีหยัง เบิดแล้วบ่แห้งหน่อยอยู่ สวยได้นี่ค่ะ แต่ว่าตามสภาพ
ดอกมันสีสีเหลืองเนาะ
หอยกินจ้า
ลายงามขนาดเนาะ
ฝนคือตกอยู่ฝนคือแตก
<laughs> แตกซุ่มบ่ บ่ได้แตกแดด <laughs>
เหมือนกัน
อย่างผ่านลายดอกตัวนี้
นี่แกงแสบด้วยจ้า
ใช่ละมาพี่เด้อ เห็นอยู่นี่ สองดอกแล้วเท่านี้ แต่ว่า
เพิ่นสองน่ะ
งามแฮง
ดอกนี้เขาเอานะ
โอ้เนาะ สามตัวใบใหม่เอาแล้วนะ
นี่
อืม
นี่ ก็มีแห้งอยู่จ้ะ
โอ้
ยางมาไกลๆมาพอแบบนี้ชาวนางก็มีแห้งอยู่ ฮะขาเหีย
งามเนาะ
จ้ะ
งามแฮง จักกิโลนางจังพอนะ
ประมาณสิบกิโล <laughs> นี่ดอกหนึ่งเนี่ย
สิบสิบกิโลต่อดอกบ่นะ
สิบกิโลต่อดอกจ้า ดอกนี้เถา
เนาะ
เสียดาย
เขาเก็บกองกันไว้บ่นะ
บอเขาเก็บเมื่อกี้นี้มันเถาเขาก็เลยเอาให้มันเป็นเสื้อไหม
อืม
เถาจนเปื่อย
พี่อยู่พี่ดอกนึงพี่ ที่ได้บุคุลาม แห้ง
ใจไม่นุ่ม
ออกออกห่างหมู่แห้ง พี่เขามานี่เขามาปองนี่
นี่ไม่นุ่มกันหลายหลาย ชีวิตจะกับดัก
บ่เท่านั้นแล้วใหญ่มึงมุม
ขาวจูนพูนเลย
แห้งจนบ่เห็นหู
โอ้ย ไม่กับเขากินแล้วนะคะ นี่กินขาแล้วยังล่ะ
หอยอันนี้หอยเดือน
ไม่เดือนน้อย
หอยเดือนน้อย เฮ็ดยังไงเนาะคือขาวคักแท้
ขาวจุ่มพูนเลยจ้า อืม
อืม
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอาอันนี้ก่อนเอานี้เพิ่นออกก่อน
บ่คือว่ะ มันใบใหม่เอาได้ไหน อะไรบ่
บ่ทันแล้ว <laughs> บ่ทันเถาเด้อจ้ะ อยู่ในป่า
ถือได้นั่งดอกนึงนั่ง นั่ง ถือดอกนึง
ดอกนึง
เกือบตัวละทางเขามาพอดี
อุ้ย
เสือสลีฮะ
ใช่ไหม
เนี่ย
แต่เขายังบ่เห็นเลย โอ้ย เฮ็ด
ปลูกงาน
เฮ็ดแสบกะลี่ขนาด นะ หาหาอีกก่อน
ยัน ยันทุกคนเห็นเนาะ
อย่าอันจะคนเห็น แมงเจาะนิดหน่อยจ้า ตัดออก <laughs> ได้แกงอยู่จ้ะ
แห่งจอเนาะ
แมงเจาะ เฮ็ดแสบพอเทื่อละดอกจ้า เมือดก็เมือดแนมก็บ่เห็นหู
บ่แดดเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่มีแดดแล้วจ้า
ครึ้มเบิดมื้อเลย โอ้โห เขาเฮ็ดหยังเด้อนี่นะ
นั่นแหละเขาเฮ็ดหยังพอเขาย่างเขามาเบิ่ง ก็เป็นแท้
ให้ก็ไม่กวาดมากวาดเอาเลย ออกมองเก่าบ่นะ บ่ บ่อันก็บ่เห็นกันนะหมู่บ้าน หมู่บ้านก็เนี่ยมัน บ่ โอ้หมู่บ้านกับมื้อนี้บ่คือกันเนาะ
บ่คือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยพี่พี่ดอกน้อย
สี่
บ่เอาเนาะเอาตัวดอกใหญ่เนาะ
เอาแล้วเนาะโอ้นั่นละนี่
เอาตัวนี้อยู่
ตัวนี้เอาไว้กัน หาได้ผ่านมาทาง
อ๋อ ท้องเหลืองแต่บ่ขึ้นล่าจ้า พุ่นดอกเนาะ อยู่เตะอยู่ตรงวะ
หืมเมื่อวานนี้คือเห็น ครับ
จนเหลือดอกหน่อยบักหลายดอกหน่อยบ่เห็น
มามา เป็นอย่างเดียวนี่
นกเขา
เกิดพลังงานบ่ ได้ยังไงมากิน
นกเขาอะนกเขาอะใจลูกชิ้นจ้า
มาเก็บเอาเฮ็ดกันนี่
แต่ก ตาก็
ใช่ละนี่ดิ
อืม
เดี๋ยวคอยเติมพลังงาน
เฮ็ดอุ้มนกหน่อยได้นี่ นั่น เดี๋ยวหมู
ไม่เห็นแล้วล่ะ
หมูแกงใส่กันหอมๆนี่นะ
แต่เรามาซิมบ่จากใหม่ เติมพลังงานก่อน
เฮาบ่ตกนางเลยจ้ะ การหาเห็ด <laughs> กินแล้วก็เดิน <laughs> กินน้ำหาไปนำ อืม
ไม่ได้ห่อเขาเนาะได้ลูกศิษย์มา ไป กินน้ำหาไปน้ำ เห็นหรือบ่นะ
เห็นดอกนึงจ้า
ได้จะ ได้จับหรือบ่
ได้จับได้บายแล้วเด้อ
หันบ่ได้มานำเนาะ
จ้า โอ้
<laughs> เหล็กออกซะละ
<laughs> อุ้ย
โอ้โห
พูนเป็นได มีหอดแมงมุม
มาบ่ทันเขานอนมันนี้นะ
มาบ่ทัดจ้า ข้าจะอยู่ป่าลาง หุย ดอกหนึ่งก็เอาจ้าพอมีแห้ง
ข้าขามหวยแล้วครับ เบิ่งเฮ็ดเขาเจ้าใหญ่ก่อน เอ้ย เสียงรถ
ใส่ สวยแฮะคันบ่เอาก็บ่ได้จ้าสวย
โอ้ เตรียมการแล้วบ่นะ
จ้า
ปวดขาแล้วบ่
ปวดขาแล้วเริ่มสิเตรียมการแล้วจ้า
เก็บ เก็บไปแน่ละ
เก็บไปแน่ละจ้า นี่
เห็ดเป็นจังไดนางอาการเห็ด
เห็ดอีจืนจ้าสาวนางหาบ่ได้ แซ่บได้จ้านี่เห็ดอีจืนนี่ เหลื่อมๆมึนๆจ้ะสมชื่อขนาด
งานของประงานก็ดอกเดียวซ้ำเนาะ
ดอกเดียวน้ำโอ้ยเสียดายเด้
นี่ ผล
นี่
ผลขาว
สวยด้วยนี่ จะไป แกงหมอยใหญ่เลย โอ้ย
เฮ็ดก็หายากครับ เลาะเป็นเลาะ ก็บ่ค่อยหูหุ่มนำเนาะ
จ้า
มองหูก็บ่ออก <laughs> ออกมองบ่หูบ่ได้นี่
ออกมองบ่หู
อืม
สนาก็ เก็บเสตาไว้จ้า สนาก็สิไปอีกอยู่ดอกแต่ถ้าเกิดสนางไปแล้วบ่มันสนางก็สิเมื่อเลยจ้ะ
หมานอยู่บ่
ตอบบ่ทันเลย
<laughs> เฝ้าไปเบิ่งเฮ็ดบ่ทัน
สนางมานเด้อ สนางได้เฮ็ดแซ่บนี่เฮ็ดแดงข้ามขาโกนนี่ แกงแซ่บเด้อจ้ะ
พอเป็นหมู่แต่เช้าเนาะว่าแต่สิอลังการกว่านี้
มองเคยพอบ่ไปมุมไหนก็
<laughs>
โอ้สวยแฮะ
อืม เกือบเต็มตา
นี่เฮ็ดละโงกสนางก็ได้เด้อ นี่
พระเอก
<laughs> จูมได้นี่
พระเอกของงาน
นางเอกจ้า
นางเอกบ่
นางเอก
<laughs> เออ ครับ
ยังหาหมองลงบ่ทันได้อยู่
<laughs> ยันเขายันเขาเวนบ่
เอาไว้ เอาไว้ใช้ดียานหมู่เพิ่นบ่เห็น นี่
ก็เลือกไปให้ดอกหนึ่งเนาะนะ
ก็เหลือให้ดอกนึง
<laughs> ยายเหลี่ยมมาเอา
บ่
อืม เห็นเขาว่ามาหัน เป็นได้ดมยาดมครับผลงานมื้อนี้
ปวดขาแฮง
สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ ก็จะได้ อำลาพาจากจะได้กลับบ้านแล้วครับ
บ่มีแดดเลยจ้ะมื้อนี้
คือเบิดมือเนาะ
คือมืดมืดเลย
เฮ็ดกระดอกหน่อยแนมก็บ่เห็น
เห็ดผึ้งเลือดดอกน้อยๆนั่น เนี่ยบ่เห็นเลยเห็ดขาลายเลือดนั่นจ้ะดอกดำๆโอ้ยมืดแฮง
สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน มื้อนี้เราก็เกือบเต็มตาหน่อยอยู่ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผม
พอกันคลิปหน้าจ้า
สุดท้ายก็ซอยไหลซอยแซ่ ให้ลูกให้หลานนำนะครับ ไปนะ
จ้า
อ๋อถึงงานแล้วครับ เอากลับมาล้างเห็ด มาล้างเห็ดซอยหน่อยนี่ เฮ้ยขอเพื่อนบ่ปู้นี่ แดงข้ามเนาะ
ใส่นางเอกน้ำแกงจ้าสาวนางสิแกง
เมื่อก่อนน่ะบ่ได้กินเนาะ
จ้า
พอดีเพิ่นมาเอานำวันนี้บ่ทันเขาครับได้ดอกเดียวเลยนี่
หน่อยๆนี่เอาเลย
ใส่เบิดดอกเลยเนาะ
เบิดดอกเลยนี่
เวลาเฮาบ่พอปานใดครับ มา ขอเวลาเพิ่มจักหน่อย
เอาเลยเอาเลย
เห็ด เห็ดข้ามแล้วม่วนแห่งมื้อเช้านี่ เป็นแดงๆอยู่
อู้ยเป็นตะแกงแสบแกงหวานแฮะ มาเด้อจ้ะใครอยาก ใครอยากน้ำสาวนาง
ขาตันดีเนาะนางเนาะ
ค่ะพ่อใส่ได้อยู่จ้า
โอ้ย ขาตันแห่งดอกนี่
โอ้ คันบ่พาบ่ได้จ้ะ เพิ่นสิบ่ให้กินน้ำ กินผู้เดียวแซ่บอร่อยแล้ว
มีงานกินดองกันครับทั้ง ฝั่งตรงข้าม ส่วนมากเป็นผลข้ามเนาะ
จ้า นี่
ครับ
อุ้ยถือใจแห้งเด้อมื้อนี้ ถือใจสนางแห้งเด้อ เฮ็ดเป็นเฮ็ดที่มากนำนะจ้ะ
แกง สองคนกินบ่เบิดดอก
กินบ่เบิดดอกจ้า
สิแกงเบิดนี่
บ่ก็ให้กางเฮือนเพิ่นกินนำดอก กินอยู่สามเฮือนสี่เฮือนอยู่
ตาหน่อยหน่อยแน่นในครับ
หน่อยนี่ในจ้า
สิบคนจังสิกินเบิดบ่เบิด
บ่ทันได้โทรเรียกเพื่อนอยู่
ขาเนาะ ตันๆเลย
ขาเป็นขา อือหน่อยในในอีหลีเด้อนี่
บ่เพิ่งออกบ่นะ
นี่บ่ มา
ใส่ใส่เลยบ่
เป็นไร
ต้องงกก็ได้สองดอก
นี่เพิ่นยังเผิงยังอ่อนอยู่เด้เพิ่นบ่ได้เคี่ยวแห้ง
โอ้แต่น่าเสียดายเฮ็ด ข้าวเจ้าใหญ่ครับ
ไปบ่ทันนะ
บ่ทันเขาเลยครับมื้อนี้ เมื่อวานก็เขาอยู่ครับตอนเช้าบ่เห็น มามื้อนี้พอดีครับพอดีเห็นหากบ่ทันเขา
นี่ตัวนี้เขียว
ตัวนี้เอาเผิงออกเนาะ
จ้า เขียวแห้งก็เอาออกอยู่
จัง จังบ่ขม
อืมตัวนี้แล้วเคยได้เก็บหมู่ใหญ่ เหลือดอกเดียว มันบ่ออกจังไดน้อ
เฮาก็ ล้างเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนะครับ บ่ได้แกงให้เบิ่ง
โอ้ยหมอบักใหญ่เลย เฮ็ดคุณจืน
มีแต่ขาตันๆเลย เอาหยังเอ้ยเพิ่นนี่
ทำงาน
เอาอย่างเดียว
ทำงานดีแท้ได้นี่
เฮ็ดหมกบานหนึ่ง
ล้างง่ายจ้าเฮ็ดผึ่ง ล้างจักสามน้ำ
มากินแกงเห็ดกับสาวนางนะครับ
จ้า
<laughs> เอาทำนี้เนาะนะ
จ้า
จะได้เวลาครบสมบูรณ์แล้วล่ะ แค่นี้นะครับผม